เฮ้ย ไอ้คอนนี่หว่า เอ้ามึงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย คนขอท้านะดิ อยากรวยอยากเป็นเศรษฐีอ่ะ
ถามจริงมึงโง่ปะเนี่ย มันมีเกมหนึ่งเขาบอกว่าสามารถทำให้ทุกคนรวยได้
เล่นเกมแล้วเป็นเศรษฐี
ถูกวันนี้นะครับเราจะไปไฝว้กันที่เกมเศรษฐี Everybody's Marble
เอาละครับเราก็มาถึงรังของคู่กรณีในวันนี้แล้ว
ใช่ครับ
ทุนแน่นอนวันนี้
คุณแน่นอน ตามมาดูครับ นี่ อันนี้ครับ
ห้ามด่ากันนะครับอนุญาตครับ ถ้าอยากด่านี่ต้องไปขอใครเนี่ย
เจอครับทีมงานนั่งอ่านวิธี online
โทษนะครับ
โทษครับ พี่เฮ้ย
โอ้โหสตาร์ค
โทนี่สตาร์กว่ะ พี่โทนี่ครับของทีมงานเกมเศรษฐีอยู่ไหนครับ
คนไหนครับคนไหนเป็นทีมงาน
ผมว่าต้องเป็นพี่ผู้หญิงคนนี้ เนี่ยมีแลนด์มาร์คด้วย
แลนด์มาร์คนี่ปารีสนะฮะสร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค เนี่ยแน่นอนอ่ะ
โอ้โหโบกแบงค์อย่างนี้นะฮะ
แบงค์สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมทีมฮาเดสนะครับจากเกมเศรษฐี online ครับผม ผมปาร์คครับทำทุกตำแหน่งครับผม
เอาละครับเรารู้จักกันไปแล้วเราไปไฝว้กันเลยฮะว่าครั้งนี้รับรองมันแน่นอนครับ เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วนะครับสำหรับการไฝว้เกมเศรษฐี Everybody Marble ซึ่งวันนี้นะครับทีมเราเนี่ยจะเป็นทีมสีฟ้านะฮะ ส่วน GM เนี่ยจะเป็นทีมสีแดงนะครับ
ครับก็วันนี้มั่นใจเต็มที่นะ
มั่นใจแน่นอนวันนี้เราต้องชนะเท่านั้น
เพราะเราแพ้มา2เทปแล้ว
เราต้องใจจะมาเป็นเศรษฐีนะฮะเอาละครับเลือกการ์ดนะฮะลำดับการเดินนะครับ
คือแค่ step เลือกการ์ดนี่ผมว่า กินขาดแล้วอะ
เรียกว่าชนะในมุ้งเนี่ยู
ด ดิ ผมได้คนแรกอะ
แน่นอนมากครับนี่เทศกาลครับตอนนี้เมืองที่แพงที่สุดจะเป็นปารีสนะครับผม
มาครับคนแรกทอยก่อนเลย ดูไบ
ดูไบ
ดูไบดูดูไบดูดูไบเสียตังไม่ใช่
ดูไม่เสียตัง ถุยโอ้ยังกล้าเล่นนะฮะมุกอย่างนี้
ซื้อดิงี้มันต้องซื้อ
แน่นอนนะแต่รอบแรกนี่สำหรับบ้านหลังเดียวเนี่ยถือว่าก็ยังเทคโอเวอร์ได้ง่ายๆนะครับ
แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเราเล่นแบบห้องแบบรวยสุดอะ ผมบอกทีมงานไว้ตั้งแต่ต้นบอก ขอแบบรวยสุด เพราะว่าชีวิตจริงผมรวยมากผมไม่อยากเล่นอะไรจนๆขอบอกตรง
ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นการทอยที่โชคดีมากนะสำหรับดอกแรกเนี่ยได้เสียภาษีเนี่ยถ้ากับว่าคุณเดินเกือบจะครบรอบแล้วนะครับสำหรับรอบต่อไปเนี่ยจะได้สร้างบ้าน2หลังนะฮะเนี่ยได้ double ด้วยครับโยนอีกโอ้โหยัง double อยู่นะครับนี่มากระดวงจริงๆครับผมจริงๆนะผมไม่อยากจะคุยฮะว่าครั้งนี้เอาดวงมาใช้แบบว่าทั้งหมดในชีวิตเลยดูทอยต่อ โอ้โหติดเกาะครับอันนี้จะเป็นถือว่าเป็นการลงโทษของเกมนะครับสำหรับคนที่ทอย double ได้3ครั้งติดกันนะครับจะถูกอพยพไปยังเกาะร้างนะครับผม ครับจะได้การ์ดอะไรครับโอ้โหโรคระบาดครับเป็นโรคราคาถูกมากนะครับบาทเดียว
ไม่ใช่ครับ
เหรอไม่ใช่เหรอ
อันนี้ระบาดครับ
ระบาดนะฮะ
แพ้เลยแพ้เลยเอาซอมบี้ไปติดมัน
เป็นซอมบี้นะตอนนี้ ถ้ากับเมืองที่ติดโรคระบาดเนี่ยจะเสียค่าผ่านทางลดลงครึ่งหนึ่งนะครับผม กรึ๊บ โอ้โห3ฮะ
เฮ้ยทำไม คุณเอาเงินไปบริจาคฝั่งนู้นอย่างนั้นนะ
มันจิบจิบครับมันไม่ใช่ประเด็นนะเงินแค่ล้านกว่าเนี่ยครับ
ล้านกว่าไม่ใช่ประเด็นใช่ไหมฮะอ๋อพอเรามีเท่าไหร่เกือบ 40M ใช่ไหม
ถูกต้องครับเรียกว่าซื้อหนม
ผมไปไหนดีเนี่ย จังหวะนี้นะครับ นี่เลยครับลิสบอน คูณ2เมืองเทศกาล เมืองนี้เขาจัดเทศกาลลอยกระทงครับ
ลิสบอนมีลอยกระทงด้วย
ลอยกระทงคูณ2
<laughs> ไม่น่าใช่นะครับ
เราสร้างความกดดันได้เยอะมากนะ
ใช่ครับถึงว่า GM ทางทีม GM จะเที่ยวรอบโลกได้แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะฮะตอนนี้โซนเศรษฐีนะครับโซน ทีมโซนเมืองที่มีค่าผ่านทางเยอะที่สุดเนี่ยก็ตกเป็นของเราเกือบทั้งหมดแล้วนะฮะ
คุณพูดเหมือนเราข่มขืนเมืองมาเลยอะตกเป็นของเราแล้ว
ครับ
บาหลีนี่อ่ะถูกต้องครับที่คุณซื้อแล้ว
ได้มาอีกสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสำหรับตอนนี้ครับตาฮิติกับบาหลีเนี่ยค่าผ่านทางคูณ2แล้วสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ไม่สามารถ take ได้โอ
โอ้ยจุกไหม 10M จุกไหม
้ย
โอ้ย
เอาละครับจะยังไงครับ
ผมก็ซื้อดิครับคนรวยนะอย่างตกอะไรก็ซื้อเลยอย่าไปกลัว
take หมดครับ แต่ว่าเมืองนี้เนี่ยการสร้างบ้านเนี่ยมันไม่คุ้มใช่ไหมคุณถึงได้ตัดสินใจไม่สร้างบ้านเพิ่ม
จริงวิธีสร้างบ้านให้คุ้มต้องคบเด็กนะครับ
เพราะคบเด็กแล้วสร้างบ้าน
ถูกครับ
กล้าเล่นนะมุกนี้
ซื้อแม่งเลยทำคอมโบ
แน่นอนนะครับจะเหลือครับนี่นะได้ Color Victory นะครับค่าผ่านทางคูณ2นะฮะ นี่ไงไม่ทันไรมีคนมาตกนี่โดนเทคชื่ออีกโอ้ เอาละครับมาลุ้นการ์ดกัน
นี่แหละนี่แหละ
แลนด์มาร์คมาแล้วครับผมเอาอะไรดีฮะ
ผมว่า ปารีสไหม
ผมว่า
เอ้าไม่คุณกดผิดนะ
ก็คุณนะมัวแต่แบบโอ้โหมัวแต่ปรึกษาหารือ
โอ้โห ไม่ยอมสร้างแลนด์มาร์กอีก
เอางี้ครับคิดซะว่าต่อให้แล้วกันนะครับ
โอ้โหนี่มีเพื่อนเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าเนี่ย
มันเมาส์ไม่ดีคุณอันนี้จริงๆอย่าหาว่าผมแก้ตัวงั้นงี้เลย
นี่ครับเดี๋ยวดูผมซื้อ ไม่ได้อีกเงินแม่งไม่พอ อ้าว
คูณ 2 ด้วย
อ้าว เนาะเนาะขายที่นาครับตอนนี้
ผมว่าเขายังไม่ขายมันน่าจะยังกู้ได้อยู่นะตอนนี้
โอ้โห ต้องขายควายช่วยแม่กันเลยทีเดียวครับ
<laughs> ครับขายควายช่วยแม่เลยเพลงของใครนะมนต์สิทธิ์คำสร้อยปะ
ผมจำไม่ได้แล้วครับ
แล้ว <laughs> ทำไมผมรู้วะเนี่ย
โอ้โหอยู่ๆก็ 48M ครับโอ้โหนิวยอร์ก
เรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะฮะได้มีขายที่ไม่ก็ล้มละลายกันตอนนี้นะฮะ
GM Hades แบบว่าตอนนี้เหลือ
ครับ
ที่ดินอยู่
โบนะเรียกว่าโบ
หนึ่งที่ท้วนครับ
เอาละครับไม่สนครับทอยก่อน เอาละครับสร้างแลนด์มาร์กแน่นอนครับตรงนี้ครับถ้าไม่สร้างก็โง่เต็มทนครับการผิดพลาดอย่างเมื่อกี้นี่จะไม่เกิดขึ้นนะฮะ
คือไม่เรียกผิดพลาดเรียกโง่ครับ
อ๋อ โง่ก็ได้ครับแต่จริงๆบอกเมาส์ไม่ดีจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
โดนแน่นอนอ่ะ
โอ้โห
รอดไปรอดไป
ยังจะไฮโซนะเที่ยวมาทำเป็นเที่ยวรอบโลกนะครับอันนี้ครับพระเยซูครับ
สร้างเลย
นี่แจ็คดอสันนะไททานิกครับ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ โอ้โห
เห็นกลางแขนงี้นี่อดนึกถึงไม่ได้จริงๆครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะ เอาละมาลุ้นการ์ดไงแล้วครับผมรู้สึกผมจะตกการ์ดบ่อยเหลือเกินนะฮะ
น่าไปเล่นยูกิมากเลยนะ
ถูกต้องครับอันนี้เราจะได้เห็นแลนด์มาร์กแน่นอนครับ
เอาคุณเลือกที่ไหนเนี่ย
นี่ครับ
เออดีมากเป็นการเลือกที่ฉลาดมากฮะ
ถูกต้องครับ เอาตรงนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ค่าผ่านทางคูณ2นะฮะตรงนี้เรียกว่าค่าที่เนี่ยแพงมหาโหดนะครับตอนนี้
แล้วดูดิเหลือแค่กรุงเทพช่องเดียวจะได้ ทั้งเส้นน่ะทั้งแถบอะชนะเหมือนกันนะถ้าได้ตรงนั้น
ใช่ครับ Line Victory ครับผม
โอ้แล้วดู GM Hades อดสูมากเลยเงินเหลือ190,000นี่ผมไปเที่ยวไอหอคอยรูปปั้นแจ็คกับโรสเล่น
ไททานิกนะครับ
โดนอีกแล้ว
อ้าวสงสัยนะครับสงสัยคุณปลั๊กนี่จะไปนะครับผม
ตาคุณแล้วครับ
เอาละครับขอทอยก่อนนะฮะก่อนจะมาโมเมนต์นะครับบึ๊บ สอง ได้ double นะครับเดี๋ยว
บังคับขาย ขายอะไรเป็นผมให้เขาขายเอเทนนะ ดูมันรวยไปอ่ะ
ก็ต้องอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดทำเขามากเนี่ยอาจจะ
ต้องให้ขายแล้วล่ะ
ใจร้ายไปหน่อยเอาแค่เมืองถูกๆก็พอ
อะไรเนี่ย ไปบังคับขายธงทำไม
ไม่มันคือมันได้เปรียบขนาดนี้แล้วไงครับอยากให้ คนดูเนี่ยลุ้นหน่อย
entertain ใช่ไหม
entertain เรียกว่าเป็นช็อต entertain ครับเหมือนมวยปล้ำนะฮะทุ่มกันบนลงเป็นพื้นนุ่มๆฮะ ตอนนี้ GM Hades นี่ ทำ Color Victory นะครับผม
ไม่กลัวครับบอกตรง
จริงๆโซกับปักกิ่งเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่มีค่าผ่านทางถูกที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครั่บแม้จะมีเทศกาลก็ตามนะฮะ
ใช ใช่เทศกาลของเมืองปักกิ่งนี่คืออะไรรู้ไหมฮะ
จัดเวเฟอร์ครับ
คึกคักคึกคักก็ปักกิ่งหวานหวานมันมันอารมณ์เดียวกัน
หวานหวานมันมันอารมณ์เดียวกัน
เป็นโอท็อปของปักกิ่งครับ
อ๋อนี่เป็นโอทอปักกิ่ง
ใช่ครับกินตั้งแต่เด็กนี่ครับว่าแล้วนี่ดูเขาก็จะสร้างหรือเปล่า
เอาล่ะทำไมจะสร้างนะฮะแต่ว่า จะบอกว่าค่าผ่านทางของเมืองนี้ถึงจะ3หลังหรือว่าเป็นแลนด์มาร์กเนี่ยเศรษฐีเรานี่ก็บ่ยั่นนะฮะ เอาละครับอย่างนี้ก็ต้องซื้อแลนด์มาร์กนะครับผม สฟิงค์นะฮะพีระมิดนะครับผม
โดนฮะสระว่ายน้ำฮะ
น้ำตกไซโยกน้อยนะฮะโดนเข้าไปแล้วครับถึงจะมีคูปอง
50% ไม่ช่วยอะไรอ่ะผมบอกได้เลยดูดิ
ล้มละลายนะฮะ
ล้มไม่ล้มนะเขากู้นะ
อ๋อยังครับ ไม่เมื่อกี้เหมือนขายที่หรือเปล่าขอทอยก่อนนะครับอ่ะ7นะฮะ ก็ไม่เป็นไร แค่เสียดายนิดหน่อยเทคแค่ 10M ฮะไม่เป็นไรครับ
10M แม่งแบบขี้ปิดมากเลยใช่ไหม
โอ้โหอย่าให้พูดดีกว่าครับเรียกว่าไม่มีค่าสำหรับผมเลยนะฮะ
นี่ครับสร้างอะไรนะหุบ
รูปปั้นอีคิวซัง
ไม่ใช่อันนี้หน้าผาโฮคาเงะ
โอ้ครั้งนี้
โฮคาเงะ โอ้โห
โอ้ครั้งนี้นี่มีหัวโล้นเนี่ยคุณ
มีด้วยครับเป็นรุ่นที่ 9.5 ครับ
ไปแล้วครับไททานิกนะฮะ GM Hades นะครับ
นี่ฮะโดน ตายตรงแจ็คกับโรสเอาดีฮะ
เรือล่มไปแล้วนะฮะ1ท่านนะครับผม ตอนนี้นะครับ GM ปักเจอครับ2 รุม 1นะผมจะสู้ยังไงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผม
เฮ้ยปักกิ่งคึกคักคึกคักก็ปักกิ่งหวานหวานมันมันพอเฮ้
คึกคักปักกิ่งหวานหวานมันมัน เอาละครับ
นี่เที่ยวปารีสเที่ยวปารีส อ้าว ว่าไงฮะชนะดีครับชนะไหม
เอาละครับเดี๋ยวซ้อมเฮก่อนนะขอซ้อมเฮนิดนึงครับอันนี้เรียกว่า triple line victory นะครับผม
คือแบบนี่แหละบอกแล้วว่ารอบนี้นั่นแหละ
นี่ไงฮะ
ชนะ
รางวัลคูณ3นะครับผมอันนี้ถือว่าโอ้โหดูเงินนะฮะ
200 กว่า M
โอ้โหเรียกว่าทาง GM เนี่ยโหดูติดลบนะครับ เป็นใจนะครั้งแรกของพวกเรานะครับเรียกว่าหวานกรุบมากเลยครับอันนี้มา
คือเรื่องความรู้สึกของพวกเราไม่ต้องถามอยู่แล้วคือแบบชนะไง
ถ้าได้ดูติดตามรายการไฝว้ถึงถิ่นมาเนี่ยฮะเพราะว่าทางทีมงานเนี่ยแพ้มาตลอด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  การที่มาเยือนที่sbt เนี่ยถ้าแพ้อีกรอบหนึ่งมันจะดูไม่แฟร์ทีมงานเราก็เลยทำการแกล้งแพ้ให้เหมือนที่สุด
อ๋อ
เมาไม่ดีครับจริงๆครับตาม
เมาไม่ดี
กติกาของเกมลงทันในวันนี้นะครับเรามาถึงเกมเศรษฐีทั้งทีก็ต้องมีลูกเต๋านะครับ
นี่ครับลูกเต๋า
สำหรับลูกเต๋าเนี่ยเราจะให้ทอยสอง
เนี่ยมันจะบ่อนเตาปูนป่ะครับเนี่ย
ทอยครั้งแรกเนี่ยจะกำหนดก่อนว่าโดนกี่ทีทอยครั้งที่ 2 เนี่ยฝั่งคนชนะจะต้องทายว่าออกคู่หรือออกคี่
จะโดนกี่ครั้งครั้งที่ 2 เนี่ย ต้องทาย ใช่ครับ
พอทอยปุ๊บสมมุติผมทายคู่แล้วออก4อย่างเงี้ยก็ถูกเบิ้ลเลยเบิ้ลในเลขแรกเลยเลขแรกได้5ใช่ไหมคูณ2เป็น10 โดนไป10 ที
ถูก โดน 10 ครั้ง ถูกต้องนะฮะ ไปปากันนะครับ
ผมไปซ้อมอ่ะ
ไม่มีใครถามสุขภาพผมเลย
ดูว่าไสยศาสตร์มันจะช่วยได้ไหม
เยอะ
เอาเลยครับ มาเลย
อันนี้กำหนดบทลงโทษนะครับว่าจะโดนกี่ครั้งนะครับสำหรับลูกเต๋าลูกแรกนะครับผม
มาเลยครับ4คือโดนขั้นต่ำแล้วอ่ะ4ที
โดน4ดวง
ทอยทีต่อไปเนี่ย
เราต้องทายแล้ว
เราต้องทายว่าคู่หรือขี้
ว่า คู่หรือขี้
ผมให้คุณทายเลยครับ
อันนี้เอาด้วยกันผมปวดผมทายขี้
ปวดขี้เอาเลยครับ
เนาะ
ตายแน่กู
เอาละฮะเม็ดแรกนะครับ ลูกนี้ลูกที่2นะครับ
ลูกที่สามของคุณปั๊บครับ โอ้โห โดนกางเกง
1 2 ดังเบละดังเบละ
เจียมพาณิชย์ครับเป็นไงครับ
เด็กๆครับ
เลยเหรอโอ้แย่แล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยขำทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
คุณดู
เป็นดวงนะฮะ
เป็นดวง
โอ้โหเข้าซอกนะฮะ นะครับไงก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานของ Stand Magic ที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับ
ติดตามกันเทปหน้าครับไฝว้ถึงถิ่น